เรายิ่งเอื้อกับเขา แต่ก็พวกนี้ใจแคบนะคะ ถือตัวเองมีเงินแต่เป็นคนที่ใจแคบมากๆนะคะ ในสายตานะคะสาวนุ้ยก็อยากบอกนะคะ ถ้าเห็นแบบนี้โอ้ยมึงไม่ต้องคุยกับกูเลยอย่างเงี้ยนะคะสาวนุ้ยก็ข้ามมาก็คิดในใจเออเรื่องของมึง <laughs> ใช่ไหมคะ ก็เราหวังดีเขาไม่หวังดีกับเราอ่ะนะคะ อุ้ยอยากได้ค่ะ <laughs> ก็ขอบคุณด้วยนะคะ เด็กอะไรนะคะ เป็ดป่าเหรอคะนะคะ ก็ นั่นด้วยนะคะ นึกถึงนะคะ คุณพี่หนิงหรือคุณพี่อะไรนะคะ อันนั้นไอ้ใช่ไหมก็ไม่แน่ใจนะคะสาวนุ้ยอ่ะมันเยอะค่ะ ถึงเขียนผิดค่ะ อ๋อ อ๋อขอบคุณนะคะ อยากได้ค่ะ อยากได้เยอะนะคะสาวนุ้ย อยู่ จังหวัดอะไรล่ะคะ สาวนุ้ยอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ เวียนอยู่เป็นลูกครึ่งนะคะครึ่งกรุงเทพกับครึ่งใต้นะคะ บางไอโอบางคนมันก็ชอบด่าสาวนุ้ยนะคะ ว่าสาวนุ้ยอ่ะเป็นคนอีสานแล้วก็มาพูด พูดใต้นะคะ มาบอกคนว่าสาวนุ้ยเป็นคนใต้อะไรแบบนี้นะคะสาวนุ้ยวันนั้นสาวนุ้ยพูดไปว่าสาวนุ้ยจะหัด หัดพูดอีสานนะนะคะ ก็พูดไปบ้างพูดใต้พูดอีสานก็ยังมี เอฟ ซี ยังมาว่า <laughs> คือ ก็อยากพูดหลายๆภาษาใช่ไหม บางทีไปเจอนะขนาด พี่อเล็กเป็น คนเป็นคนใต้คนนครพี่อเล็กเขายังพูดได้เลยพูดเหนือยังได้เลยสาวนุ้ยก็อยากเรียนมั่งดิอยากเรียนแบบมั่งอะทำไมอะผิดตรงไหนอะคะใช่ไหม เออสลิมอะ อี ไอ โอ อีสลิมมันว่าสาวนุ้ยอยู่แบบเนี้ยค่ะ <laughs> พูดคุยกันได้นะคะ บางครั้ง การพูดของสาวนุ้ยบางทีก็ อาจจะแบบหลงไปบ้างทองแดงไปบ้างอะไรแบบนี้บางทีพูดกรุงเทพยังออกใต้พูดใต้ยังออกกรุงเทพอะไรแบบนี้นะคะก็อยู่แค่นี้ <laughs> ค่ะคุณแม่ทักทิมคุณแม่ทักทิมก็หัวเราะนะคะอันนี้ก็เป็นตลกโป๊กฮาไปนะคะยามค่ำคืนก่อนนอนนะคะก่อนหลับก่อนนอนนะตรงนี้ก็นานๆตอนนี้ก็จะเปิดคุยกันทีนะคะคือนั่งคุยกันในห้องแบบนี้ก็สองหนนี้แล้วนะคะ <laughs> ถ้าสาวนุ้ยอยากคุยอยากแบบว่างอยากคุยกับ เอฟ ซี สาวนุ้ยก็คุยนะคะ คือไม่เหนื่อยมากก็คุยอ่ะก็ถือว่า มันยังไม่ดึกอ่ะใช่ไหม แต่ตอนนี้ก็ สองทุ่มนะคะสองทุ่มประมาณสิบห้านะคะเดี๋ยวสักประมาณสองทุ่มครึ่งอ่ะสาวนุ้ยก็จะปล่อยให้ เอฟ ซี นอนนะคะให้ให้แม่แม่พี่น้องนะคะได้นอนนะคะ พูดมาเยอะๆ เรื่องของมึงเลยค่ะมึงจะแค่ไว้ส่งงานก็เรื่องของมึงไอ้ควายถ้ากูกลัวกูคงไม่พูดหรอกนะขอบอกแม่เอ้ยแม่เข้ามาสอดรูสอดเท่นเหรอเอ็ดส่งงานไหนไล่มึงกูท่ามิตีกูไปทำผิดทำเปรตอะไรให้ผมให้แม่มึงหนักหน้าให้มึงทำเท้ามาผันนี้ฮะอุบาทขนาดกูไม่ห่วงส่วนตัวข้องกูมึงยังทำเท้าเข้ามาเลยนะไอ้เปรตเหยียดแหมมห้าเรื่องแคปส่งงานส่งอะไรกูผิดอะไรตรงไหนมึงเอามาเหยียดแหมมกูก็อยู่กับนายไม่ใช่กูไม่อยู่กับนาย นะกูก็เด็กนายนะไม่ใช่กูไม่ใช่เด็กนายกูบล็อกมึงไว้กันนะมึงอย่ามาทำเท่ากูมากแรงนะอย่าอุบาทมากแรงนะกูบอกไว้เลยชาร์จ ไอ้เปรต เหยียดแหมม จังไร เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงมึงเจอกับกูทีไหนก็ได้นะต่อให้มึงเป็นนายมึงเป็นเฮียเป็นอุบาทตำแหน่งไหนฮะโคตรพ่อโคตรแม่มึงแต่งตั้งมาวางเป็นเพื่อชาเลวอุบาท อ๋อเหรอคะ ก็เนี่ยนะคะ อุบาทนะคะมึงเปรตนี่เหยียดแหมมทำเท่าถึงเรื่องของกูชาดเปรตไม่ใช่กูกลัวมึงนะกูไลฟ์สดในห้องกูกูยังไม่กลัวมึงเลยชาดอุบาทไอ้จังไรเหยียดแหมมมาเจอกันมามึงอยู่แค่ไหนมึงมาเจออย่าเยอะ หัวคุยหัวดอชาดเปรตแรง แหมมเหยียดนึกแล้วหมั่นไส้นะคะไม่ได้กลัวนะคะสาวนุ้ยไลฟ์แบบเนี้ยสาวนุ้ยรู้มีการสืบอยู่แล้วถูกไหมคะ อืมกินด้วยกินหมูด้วย อืม มึงอย่าทำเท่าอะไรมึงเสือกอะไรนักหนาถึงเวลาเดี๋ยวกูก็หยุดเป็นเหี้ยอะไร เหยียดแม่ไปทำความเดือดร้อนให้พ่อให้แม่มากไงอุบาทอย่างไร คนเหมือนเลวนะคะคน